ครับสวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปแกะกล่องรีวิวนะครับ วันนี้ผมจะเอาแมคโคร Huina ครับ1593มารีวิวให้ดูครับมาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรมาบ้าง เป็นสเกล1:14นะครับ แต่เรื่องสเกลไม่ต้องไปสนใจมาก เพราะว่ามันมาไม่ค่อยตรงครับ จะให้ชัวร์ต้องดูที่ รายละเอียดมันครับมันจะบอกว่ารถยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ ขนาดนั้นจะชัวร์กว่า ครับในกล่องก็จะมีคู่มือ Huina 1593เรื่องการแพ็คของนี่ไม่ต้องห่วงครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเป็นกล่องโฟมมาอย่างดีการกระแทก จริงๆแล้วไอ้รถคันนี้ ผมแกะออกมาทดสอบ แกะออกมา เทสความเรียบร้อยก่อนนะครับ คือที่เอามา แกะกล่องให้ดูนี่คืออยากได้ฟิลตอนแกะใหม่ครับแกะให้ดู เพราะว่าต้องแกะเช็คของแล้วก็กดโอนเงินให้เขาครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกินระยะเวลาถ้าของเสียหายมันจะคืนไม่ได้ คันนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับ1593 ผมสั่งแบบแบต2ก้อนมานะครับ แบตที่ใช้จะเป็น แบตลิเธียมไอออน 1,200 มิลลิแอมป์ แล้วก็สายชาร์จ ครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ล่าสุด ของสเกล 1:14 ที่ราคาไม่แพงมาก มันจะไม่เหมือนกับตัว Huina 1952 นะครับ ตัวเนี้ย จะเป็นตัวเก่า ที่ระบบมันจะเป็นแบบเฟืองอยู่ เฟืองมอเตอร์ยกธรรมดาครับ ที่มันชอบดังแก๊กแก๊กแก๊กเวลายกหนักๆ ตัวนี้จะไม่มีละ จะเป็น servo ครับ servo 1ตัว แล้วก็2ตัว อยู่ข้างหน้า ส่วนตัวนี้ แขนยกเนี่ย จะเป็นเฟืองเหล็กครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเอาแม่เหล็กดูดให้ดูว่าเป็นเฟืองเหล็กจริงหรือเปล่า นี่นะครับ ดูดอยู่นะครับ แม่เหล็ก เป็นเฟืองเหล็กจริง แล้วตัวนี้เนี่ย ระบบแผงวงจรมันเป็นแบบตัวใหม่ครับ มันจะช้าเร็วตามมือได้ พวกการหมุนยกตักหรือยืดแขนเนี่ยมันจะช้าเร็วตามมือ เพราะว่ามันเป็นระบบ servo แล้ว ส่วนบุ้งจีตักนี่เป็นโลหะนะครับ ไม่ใช่เหล็ก เป็นโลหะพวกตะกั่วหล่อแข็งนะครับ เป็นโลหะผสม body นี่เป็นพลาสติก track เป็นยางครับ ข้างล่างนี่เป็นพลาสติก เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อดีก่อนครับ เดี๋ยวจะลองบังคับให้ดู ว่าช้าเร็วตามมือเป็นแบบไหน รีโมทเนี่ย มันเป็นผิวสัมผัสแบบนิ่มๆนะครับไม่ได้เป็นแบบตัวแรกๆแล้วที่แข็งๆเวลาจับแล้วมันจะเหมือนนุ่มๆมือครับ แล้วก็เป็น control แบบจอยสติ๊ก บังคับง่ายขึ้น ใช้ถ่านข้างหลัง3ก้อนนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มปิดเสียง ปุ่มนี้ปิดไฟ ในเก๋ง นี่ครับช้าเร็วตามมือ ค่อยๆยก ยกไว ช้าเร็วตามมือทั้งหมดครับ แล้วหมุนได้แบบไม่มีลิมิตด้วย เป็นแบบช้าเร็วตามมือทั้งหมด กำลังเหลือๆครับ ข้อดีก็จะมีประมาณนี้ครับ ระบบบังคับง่ายขึ้น เร่งเร็วตามมือกำลังดีครับ กำลังการขุดเนี่ยดีแน่นอน เดี๋ยวคลิปลองขุดเดี๋ยวผมขอซ้อมมือก่อนนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นคันแรก ที่ลองเอามาเล่นดู แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองศึกษาระบบมันแล้วก็เดี๋ยวรับซ่อมแล้วก็อัปเกรด พวกชิ้นส่วนอุปกรณ์ของมันด้วย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นครับ ราคา 3,600 กว่าบาททั้งไทยและจีน ขายเท่ากันเลยครับราคา ถ้าอยากได้เร็วๆก็สั่งร้านในไทยได้ ในแอปสั่งซื้อ Shopee ครับ ผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับเพราะว่าคันนี้ผมใช้เงินผมซื้อ search หาใน Google เลยครับเดี๋ยวขึ้นเลย1593เดี๋ยวผมจะมาให้ดูข้อเสียมันครับว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูตรงแขนนี้ก่อน แขนตัวเนี้ย มันจะดึงออกมาได้น้อยดึงเข้าได้น้อย แต่มันจะมีตัว limit อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองขยับ limit มันเข้ามา มันจะทำให้แขนเนี่ยดึงเข้าได้มากขึ้น แต่เยอะมากไม่ได้ครับเดี๋ยวกระบอก ตรงนี้มันจะหลุดเพราะว่ามันเป็นเกลียวอยู่ มันจะขยับเข้ามาได้ อีกสัก ประมาณ5 มิลมั้ง มันก็เยอะเหมือนกันครับถ้าขยับเข้ามา เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ระดับตรงเลย น้อยเกินไป แต่ถ้าใคร ไม่คิดอะไรมากก็เล่นแบบนี้ก็ได้ครับ เดิมๆแต่ผมอยากให้มันเข้ามาได้เยอะกว่านี้ แขนนี่หนึ่งครับ ที่เข้าได้น้อย แล้วก็ตรงนี้ Roller ไหมครับ roller เนี่ยมีข้างบน3ตัว แต่ข้างล่างเนี่ยเป็น roller หลอกหมดเลย มี roller จริงอยู่แค่2ตัว roller น้อยเนี่ย มันจะทำให้ track เนี่ยวิ่งได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าตรงกลางมันไม่มี roller เลย เนี่ยครับ แล้ว track ยางนี่ไม่รู้ว่าเหนียวขนาดไหนเหมือนกัน ถ้าใครเล่นหนักๆมันก็อาจจะขาด แต่ก็มีขายครับ ผมเห็นมีขายอยู่ แท็กยางตัวเนี้ย ข้อเสียก็จะมีประมาณนี้ครับ2อย่าง ส่วนจุดอื่นก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ข้อเสียมันก็จะมี2อย่างนี่แหละ ที่แขนยืดหดได้น้อย แล้วก็ roller ที่ตัวล่างมีแค่2ตัว ส่วนอื่นก็พอรับได้อยู่ครับ ถือว่าเป็นแมคโครที่เล่นแล้วโอเคอยู่ตัวเนี้ย เป็นระบบ servo มาจากโรงงานเลย ไม่ต้องไปอัปเกรดให้วุ่นวาย แล้วสเกลมันดูสวยด้วยครับ ของที่อัปเกรดมามันจะไม่ค่อยสวยแบบเนี้ย มันจะเป็นแท่น servo แล้วก็เป็นแขนเป็นเกลียว มันจะทำไม่ค่อยเหมือนครับ ครับเดี๋ยว ผมขอศึกษาระบบมันก่อน แล้วเดี๋ยวจะชำแหละให้ดูครับ ชำแหละให้ดูชิ้นส่วนว่าข้างในมันเป็นเฟืองเหล็กหรือเป็นแบบไหน แล้วก็เดี๋ยวจะลอง ทำ แขนตัวนี้ให้พับได้เยอะขึ้นดู แล้วเดี๋ยวผมจะเอาคลิปตอนขุดมาให้ดูครับ เดี๋ยวขอซ้อมมือก่อน คลิปรีวิวก็จะมีประมาณนี้ครับ คลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก เขารีวิวกันไปเยอะเลยครับตัวเนี้ย ผมเพิ่งได้มารถรอประมาณ น่าจะเกือบครึ่งเดือนน่ะ น่าจะ3 อาทิตย์กว่าได้มั้ง ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ